โอเคนะครับผมวันนี้ นี่ผมไปซื้อเมาส์ใหม่มาเลยนะ ผมแนะนำเมาส์ตัวนี้เลยนะ เนี่ยเมาส์ตัวนี้นะครับผม มันเมาส์รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับแสงได้หลายแสงนะครับ นี่ครับผม รูดสูงสุดของผมคือ 30 CPS เลยนะครับ อันนี้ผมพูดจริงไม่ได้โม้นะครับ ผมต้องรูดไปเรื่อยๆนะครับผม บางครั้งมันก็จะ ได้ 30 จริงๆนะ ไม่ได้โม้ ขอเน้นคำนี้ไม่ได้โม้ แล้วเขาหาว่าผมโกหกกับโม้นะครับ เนี่ย ก็คือผมจะใช้ คือตัวใหม่นะผม แนะนำใช้ตัวนี้อีกครั้งครับ ซึ่งแป๊บนึงนะครับ ผมขอวางกล้อง ซึ่งพอผมแกะออกมาใช่ไหม ผมก็จะมาทำอย่างนี้ แปะอย่างนี้ ดึงออก ก็ผมมีหลายวิธีในการรูดเมาส์นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ทำได้จริง100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ งบคุณแค่ 590 คุณก็มาหาซื้อได้แล้วนะครับ หาซื้อที่พันทิปเลยนะ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ คุณก็ดึงรูด แล้วคุณก็ลองรูดดูนะครับ เห็นไหม 27 CPS ถ้าเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยนะครับ งบเนี่ยแค่ 500 กว่าบาทเองนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ กล่องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านหลังนี่นะครับ มีป้ายราคาติดไว้นะ 590 กว่าบาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม คุณก็หาซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงเกินไปนะครับผม ผมถือว่าผมซื้ออย่างนี้มาก็คุ้มอยู่เลยนะสำหรับชาวเกมมิ่งนะครับผม ก็ลองมาหาซื้อกันได้เลยนะ ถือว่าซื้อมาแล้วรูด คุ้มเลย มันก็ปิดได้อยู่แล้วนะครับผมปกติ แต่ผม เดี๋ยวผมค่อยไปหาที่ตั้งกล้องนะครับ ถ้าว่างๆก็จะเอาคลิปมาให้ดู เมาส์ไม่นิ่งเลยแป๊บนึงนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ ผมแนะนำเมาส์ตัวนี้จริงๆนะผมฮะ คือ ตอนแรกอ่ะ คือมัน30 CPS ผมโคตรตกใจ เฮ้ยทำไม30 CPS เลยวะ แบบอุ้ยซื้อมาคุ้มเลยอ่ะ ซื้อมาคุ้มเลยอ่ะ ถ้าผมว่างๆจะอัดคลิป God Bit หรือสอนหรือ Moonwalk หรือ Bizzly Bit ให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอไฮไลท์ช็อตเด็ดที่ผมคลิกถึง30เดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับผม ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมช่องผมด้วยนะครับ 60 sub แล้วครับผม ขอให้ถึง 100 sub เร็วๆนะครับ ผมมีของมาแจกนะครับ